จีราฟ จีราฟ ตัวจีราฟจีราฟ
ภูมิเขียนตัวอะไรอยู่
จี เขียนตัว จีราฟจีราฟ จีราฟ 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 ที่คุณครูให้มานะ
เหรอไหนนักเขียนสิเขียนให้ดูหน่อยเขียนยังไง เนี่ยเหรอ
ใช่ เขียนแบบนี้ แล้วก็ขึ้นไปข้างบน
อืม
ก็จะเสร็จแล้ว หนูแซวิสาเลย หนูจะแซวิสา คุยไป ไดโนเสาร์ ตัวใหญ่
อักษร G อ่านว่า
จีราฟ จีราฟ
จีราฟคอมันเป็นไง
คอมันสูง
ลุงพงเคยเจอจีราฟไหม
เคยเจอ
อยู่ที่ไหน
เจอที่สวนสัตว์
ที่ไหนอ่ะ
ที่สวนสัตว์
ใครพาไป
ป๊าป๊ากับเราแล้วกับแม่แล้วก็กับพี่สา สา เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้หาหนูไปด้วยนะ
ไปสวนสัตว์เหรอ
ใช่
ที่สวนสัตว์มีอะไรบ้างว่ามาสิ
มีรักคิงคอง
มีหมู
ไม่มีหมู มีแล้วก็แล้วก็ ที่วัดก็มีนกยูงเหมือนกันนะ
เหรอ
ใช่
วัดไหน
ที่มันเป็น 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 ขาเล็กๆแล้วก็มี
เด้งเด้งอ่ะหมูมีหมูเด้งด้วยไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ หมูเด้งมันไม่ หมูเด้งมันหลับ